ก็มาสวัสดีกับ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้แอดก็มีแบงค์ใบละหนึ่งร้อยของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้เป็นแบงค์ใบละหนึ่งร้อยสมัยท่านยังหนุ่มอยู่นะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าเก็บสะสมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะปั๊มเป็นรูปของพระองค์ท่านไว้ ตรงกลางก็จะปั๊มว่ารัฐบาลไทย แล้วก็เป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ เห็นไหมครับ แบงค์ใบนี้ยังคงสภาพความสวยงามอยู่นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เจอเจอรีบเก็บได้เลยนะครับ แอดรับประกันว่าแบงค์ใบนี้ในอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันดูนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับก็เป็นด้านหลังของแบงค์ใบละหนึ่งร้อยหรือที่เขาเรียกว่าแบงค์หนึ่งร้อยช้างแดงนะครับ ตรงกลางแบงค์ก็จะปั๊มเป็นรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงช้างทำยุทธหัตถีนะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี เป็นอีกหนึ่งใบที่แอดบอกได้เลยว่าถ้าเจอต้องรีบเก็บนะครับ สวยงามมากนะครับ แบงค์ใบนี้สภาพยังเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของแอดนี่ สวยงามนะครับ แบงค์ใบละหนึ่งร้อยช้างแดงนะครับ ในอนาคตนี่รับประกันได้เลยว่าหลายบาทแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ก็เอามาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ตรงมุม ก็ปั๊มเป็นพญาครุฑแล้วก็เลขหนึ่งร้อยไว้นะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยไทยแล้วก็หนึ่งร้อยอาราบิก ด้านล่างก็ปั๊มหนึ่งร้อยไทยไว้อีกนะครับ มีทั้งหมดสามจุดนะครับหนึ่ง สอง สามนี่นะครับ เอฟ ซี จะเจอก็เก็บไว้ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยช้างแดงนะครับ ด้านหลังปั๊มเป็นรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่คอยกดกระดิ่ง และกด Subscribe ให้แอดไว้ แอดมี แบงค์หรือเหรียญดีๆแอดก็จะเอามาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ